Hi สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้นะครับมิกกี้เสกรถสวยกับรถที่อยู่ด้านหน้าของผมวันนี้นะฮะกับรถที่ติดฟิล์มใสกันรอยนะครับขอบคุณร้าน Lucky Speed มากๆวันนี้เป็นรถ BMW X7 นะครับติดฟิล์มใสกันรอยรอบคันเลยนะฮะตอนนี้ผมมารับงานนะแล้วก็อีกสักครู่หนึ่งเราจะพาไปเคลือบแก้วที่ผิว PPF กันอีกหนึ่งครั้งนี่พามาดูความเรียบร้อยก่อนที่จะพาไปที่ร้าน RPM อีกทีนะครับตอนนี้นะอย่างที่ท่านเห็นนะ ดูยังไงก็ไม่รู้นะครับว่าติดฟิล์มใสกันรอยอยู่นะครับก่อนหน้าที่เราจะพา เจ้า X7 คันนี้มาติดฟิล์มแล้วก็มีการเคลือบแก้วเรามีการเตรียมผิวให้ก่อนที่เราจะพามาติดฟิล์มใสกันรอยที่ร้าน Lucky Speed นี่พามาดูงานเล็กๆน้อยๆครับก็มาตรวจงานนะพร้อมกันไปเลยนะครับเห็นไหมถ้าดูดีๆนะก็จะมีนี่เห็นอยู่ว่าเป็นรอย สติกเกอร์เห็นไหมชิ้นนี้ก็ติดนะครับเห็นไหมครับสวยงามมากในส่วนของข้างหน้าเนี่ยสีดำๆนี้เราก็ติดนะเห็นไหมครับ สวยงาม ไฟหน้าก็ติดนะครับนี่ชิ้นหูฉลามตรงนี้ก็ติด เหมือนเดิมครับสำหรับถ้าเป็นรถที่เป็นเบ้ามือจับลักษณะอย่างเงี้ย เราจะไม่ถอด เบ้ามือจับนะ เราจะใช้วิธีการเว้าเอาไว้นะครับแล้วก็ใช้ตัวติดกันรอยอย่างนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวรถลูกค้าด้วยแล้วก็หลายๆอย่างตอนนี้คือถ้าเขาไปแกะของเขาเนี่ยบางทีเขาอาจจะหมดประกันได้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะทำเพื่อความปลอดภัยเพื่อจุดประสงค์ในการดูแลรักษารถจริงๆเท่านั้นตัวนี้ก็ติดนะครับเห็นตัวนี้เป็น Jet Black เราติดให้หมดเลยนะฮะ ในส่วนนี้พามาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับตรงนี้ในส่วนของไฟหลัง ก็แปะเช่นกันนะครับ นี่ชิ้นนี้ Jet Black ก็ติดแล้วก็สำหรับ X7 นะประตูจะมีอยู่2 step ชิ้นนี้ก็ติดนะครับเรามาดูตรงนี้ ตรงนี้ก็จะติดเห็นไหมครับนี่ อมเข้ามาถึงตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับ เก็บงานกันค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมครับติดเก็บงานสวยๆงามๆเลยเห็นไหมครับ นี่ ติดงานสวยงามๆเลยครับเห็นไหมครับ สวยงามครับนะครับอันนี้พามาตรวจงานนะพร้อมกับท่านผู้ชมเลยนะครับอันนี้มิกกี้เสกรถสวยนะครับกับรถ BMW X7 นะฮะที่ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะ พาไปส่งกันที่ร้านนะครับผมชอบอันนึงนะครับในส่วนของงานที่นี่นะถึงแม้ว่าจะเป็นเสาเนี่ยมาขนาดนี้แต่เวลาเราติดนะครับ เขาจะอมมาขนาดนี้เลยเห็นไหมนี่ตรงนี้เลยเห็นปะ เลยมาถึงนี่เลยนะครับเห็นไหม แล้วก็ในส่วนของตัวรถเนี่ยถ้ามีความสูงเนี่ยตรงนี้เราติดฟิล์มใสกันรอยด้วยนะ เพื่อให้ กันกระแทกด้วยถ้าดูดีๆจะมีฟิล์มใสอยู่เห็นไหมครับ นี่ฟิล์มใสยาวถึงนี่เลยนะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้นะครับนี่ติดฟิล์มใสกันรอยถ้าไม่เห็นเลยนะครับ ใช้เวลาในการติดตั้งประมาณ 4-5 วันนะครับตอน1คันนะก็เป็นเรื่องเป็นเวลาปกตินะครับ สำหรับใครที่สนใจงานอย่างนี้มีเวลาให้นิดนึงผมใช้เวลาในการติดตั้งอย่างน้อยเลย5วันต้องมีนะไม่รวมวันอาทิตย์นะครับก็จะมีการเตรียมผิวถ้าคันไหนมีการเตรียมผิวที่ต้องเยอะหน่อยก็บวกไปเลย1วันเพราะว่าเราต้องเคลือบแก้วทั้งบน ฟิล์มใสด้วยแล้วก็บนสีจริงด้วยนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้มิกกี้สวัสดีครับ